เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องของคุณโตครับคุณผู้ฟัง โตเล่าให้ผมฟังว่า ย่านดอนเมืองไม่ได้มีแค่สนามบิน แต่ยังมีโรงแรมเก่าแก่ที่ห้อง 204 ซ่อนเรื่องราวของหญิงสาวชุดแดงที่ถูกฆาตกรรม คดีปริศนาที่ยังคงเป็นแผลลึก และวิญญาณอาฆาตที่ไม่สงบ ที่ยังคงหลอกหลอนผู้คนในโรงแรมแห่งนี้ โตเป็นนักข่าวอิสระที่สนใจคดีอาชญากรรมเก่าๆ โดยเฉพาะคดีที่ยังคลุมเครือ และมีเรื่องราวเหนือธรรมชาติเข้ามาเกี่ยวข้อง คดีของผีสาวชุดแดงที่ห้อง 204 คือคดีที่ดึงดูดความสนใจของเขามากที่สุด เพราะมันเต็มไปด้วยรายละเอียดที่น่าขนลุก หญิงสาวคนหนึ่งถูกพบเป็นศพในห้องพักหมายเลข 204 ของโรงแรมแห่งหนึ่งย่านดอนเมืองเมื่อหลายสิบปีก่อน เธอถูกฆาตกรรมอย่างโหดเหี้ยม คดีนี้ปิดไม่ลง ไม่มีใครถูกจับ และฆาตกรยังคงลอยนวลอยู่ในความมืดมิด โตเล่าว่าเขาติดต่อกับอดีตพนักงานของโรงแรมหลายคน ซึ่งทุกคนยืนยันเป็นเสียงเดียวกันถึงความเหี้ยนของห้อง 204 พนักงานเสิร์ฟคนหนึ่งลาออก เพราะถูกวิญญาณชุดแดงดึงขา ในขณะที่เขากำลังทำความสะอาดห้องข้างๆ พนักงานต้อนรับก็มักจะได้ยินเสียงผู้หญิงร่ำไห้ และเสียงเหมือนมีการต่อสู้ ดังออกมาจากห้อง 204 ในช่วงกลางดึก โตตัดสินใจว่าเขาจะต้องเข้าไปพักในห้อง 204 ด้วยตัวเอง เพื่อเก็บข้อมูลและบันทึกหลักฐานของวิญญาณ เขาจองห้องพักในคืนวันศุกร์ซึ่งเป็นวันเดียวกับที่หญิงสาวคนนั้นถูกฆาตกรรมในอดีต โรงแรมดูเก่าแก่และโทรมกว่าที่คิด ผนังด้านนอกมีร่องรอยของความชื้นและราสีดำที่ขึ้นปกคลุมไปทั่ว เมื่อเขารับกุญแจห้อง 204 พนักงานต้อนรับมีสีหน้าซีดเผือด และพยายามห้ามเขาอย่างสุภาพ แต่โตก็ยืนยันที่จะเข้าไปในห้องนั้น เขาสัมผัสได้ถึงความตื่นเต้น และความกลัวที่ผสมปนเปกันอย่างรุนแรง ห้อง 204 ตั้งอยู่สุดทางเดินของชั้นสอง ทางเดินนั้นมืดสลัว มีเพียงหลอดไฟนีออนเก่าๆที่กระพริบเป็นระยะ เมื่อเขาเปิดประตูเข้าไป กลิ่นอับชื้นของห้องเก่า และกลิ่นธูปที่จุดไว้ก่อนหน้านี้ ก็พุ่งเข้าปะทะจมูกอย่างรุนแรง ห้องพักดูเรียบง่าย แต่มีบรรยากาศที่หนักอึ้งและเย็นยะเยือก ราวกับว่าความตายยังคงวนเวียนอยู่ตรงนั้น โตสังเกตเห็นว่าวอลเปเปอร์ในห้องนี้เป็นสีแดงเข้ม ซึ่งดูไม่เหมือนห้องพักอื่นๆในโรงแรม เตียงนอนขนาดใหญ่ตั้งอยู่ตรงกลางห้อง มีผ้าปูที่นอนสีขาวสะอาดตา แต่กลับไม่สามารถกลบความรู้สึกน่ากลัวได้ โตเริ่มติดตั้งกล้องบันทึกภาพและเสียงในมุมต่างๆของห้อง โดยเน้นไปที่เตียงและห้องน้ำซึ่งเป็นจุดเกิดเหตุ เขาเปิดเครื่องบันทึกเสียงแบบดิจิตอลและเริ่มพูดบันทึกข้อมูลและประวัติของคดีลงไปอย่างละเอียด เขานั่งลงบนเตียง และจินตนาการถึงเหตุการณ์ในคืนนั้น คืนที่หญิงสาวในชุดแดงคนนั้นต้องจบชีวิตลงอย่างโดดเดี่ยว ทันใดนั้น ความเย็นก็เข้าปกคลุมอย่างฉับพลัน โตสัมผัสได้ถึงลมหายใจเย็นๆที่พัดผ่านต้นคอของเขา เขาหันหลังกลับอย่างรวดเร็ว แต่ก็ไม่เห็นใครอยู่ข้างหลัง มีเพียงความว่างเปล่าที่เต็มไปด้วยความเยือกเย็น โตพยายามปลอบตัวเองว่า มันอาจจะเป็นแค่ระบบปรับอากาศเก่าๆของโรงแรมที่ทำงานผิดปกติ แต่เขาก็ยอมรับว่าความรู้สึกถูกจ้องมอง มันรุนแรงและชัดเจนจนทำให้ขนลุกไปทั้งตัว เขาเดินเข้าไปในห้องน้ำเพื่อตรวจสอบอ่างอาบน้ำซึ่งเป็นจุดที่ตำรวจพบร่างของหญิงสาวคนนั้น อ่างอาบน้ำเป็นเซรามิกสีขาวเก่าๆ แต่โตสังเกตเห็นรอยด่างสีน้ำตาลจางๆ อยู่ที่ขอบอ่างด้านหนึ่ง โตสัมผัสรอยนั้นเบาๆ แล้วภาพบางอย่างก็แวบเข้ามาในห้วงความคิดของเขาอย่างรวดเร็วและรุนแรง ภาพของเลือดสีแดงฉานที่ไหลอาบไปทั่วอ่าง และเสียงกรีดร้องที่ถูกบีบคั้นอยู่ในลำคอ เขารีบถอนมือออกทันที ความรู้สึกเหมือนถูกกระชากกลับมาสู่ความเป็นจริงทำให้เขาหายใจติดขัด โตกลับออกมาจากห้องน้ำด้วยหัวใจที่เต้นรัว เขารู้แล้วว่า วิญญาณของหญิงสาวคนนี้ยังคงอยู่ที่นี่จริง ๆ เมื่อเวลาล่วงเลยไปจนถึงเที่ยงคืน ซึ่งเป็นเวลาที่เชื่อกันว่า วิญญาณมีความเข้มแข็งที่สุด โตปิดไฟในห้องทั้งหมด ปล่อยให้ห้องตกอยู่ในความมืดสนิท มีเพียงไฟสถานะสีแดงจากกล้องบันทึกภาพ เขาได้ยินเสียงแกรกเบาๆ มาจากตู้เสื้อผ้าที่ตั้งอยู่ข้างเตียง ราวกับมีอะไรบางอย่างกำลังขยับอยู่ข้างใน
โตหยิบไฟฉายขึ้นมา แล้วค่อยๆเดินไปที่ตู้เสื้อผ้าอย่างช้าๆ มือของเขาสั่นจนแทบจะจับไฟฉายไม่อยู่ เขาเปิดประตูตู้เสื้อผ้าออกอย่างรวดเร็ว แล้วส่องไฟฉายเข้าไปข้างในทันที ตู้เสื้อผ้าว่างเปล่า มีเพียงไม้แขวนเสื้อเก่าๆไม่กี่อันแขวนอยู่ แต่กลิ่นน้ำหอมฉุนๆ ก็ลอยออกมาจากตู้ มันไม่ใช่น้ำหอมแบบผู้ชาย แต่เป็นกลิ่นน้ำหอมผู้หญิงที่หอมหวาน แต่กลับทำให้รู้สึกขนลุก โตถอยหลังออกมาจากตู้เสื้อผ้า แล้วหันกลับไปที่เตียง เพื่อบันทึกสิ่งที่เขาเพิ่งเจอลงในเครื่องบันทึก ทันใดนั้น เขาก็รู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังยืนอยู่เบื้องหลังเขาอย่างใกล้ชิด ความรู้สึกของการมีอยู่ มันรุนแรงจนแทบจะสัมผัสได้ถึงลมหายใจที่เย็นเฉียบที่ต้นคอของเขา โตไม่กล้าที่จะหันกลับไปมอง เขากลัวว่าภาพที่เขาเห็นจะรุนแรงเกินกว่าที่เขาจะรับมือได้ เขาได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาที่ข้างหู เป็นเสียงผู้หญิงที่เศร้าสร้อย และเต็มไปด้วยความแค้น ทำไม ทำไมไม่ช่วยฉัน เสียงนั้นแหบโหย และเย็นเยียบ ราวกับมาจากก้นบึ้งของนรก โตใช้สติทั้งหมดที่มี พยายามดึงตัวเองให้หลุดพ้นจากความกลัวที่ตรึงเขาเอาไว้ เขารีบคว้าอุปกรณ์ทั้งหมด แล้วพุ่งตัวไปที่ประตูห้องอย่างไม่คิดชีวิต โดยไม่หันกลับไปมองแม้แต่วินาทีเดียว เมื่อถึงประตู เขาดึงลูกบิดอย่างแรง แต่ประตูเหมือนถูกล็อกจากด้านนอกอย่างแน่นหนา โตพยายามกระแทกประตูซ้ำๆ แต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับจากภายนอก มีเพียงความเงียบที่น่ากลัว เขาหันกลับไปมอง แล้วก็ต้องตกตะลึงกับสิ่งที่เห็นในห้องพักที่มืดมิดนั้น บนเตียงนอนที่ว่างเปล่าเมื่อครู่ มีร่างหญิงสาวในชุดราตรีสีแดง นั่งอยู่ตรงกลางอย่างสงบนิ่ง เธอหันหลังให้เขา ผมยาวสยายสีดำปกคลุมไหล่ และไม่ได้ส่งเสียงร้องใด ๆ ออกมาเลย แต่บรรยากาศที่แผ่ออกมาจากเธอ เต็มไปด้วยความเศร้าและความแค้นที่พร้อมจะระเบิดได้ทุกเมื่อ โตรู้สึกเหมือนเลือดในกายของเขาถูกแช่แข็ง เขาร้อง โอ๊ย เบาๆ แล้วทิ้งตัวลงกับพื้น ร่างในชุดแดงก็ค่อยๆ หมุนตัวอย่างช้าๆ ราวกับกำลังเล่นสนุกกับความกลัวของเหยื่อ ใบหน้าของเธอไม่ได้ถูกบิดเบือนจนน่ากลัว แต่เป็นใบหน้าของหญิงสาวที่สวยงามแต่ซีดเซียว ดวงตาของเธอต่างหากที่น่ากลัวที่สุด มันเต็มไปด้วยน้ำตาที่ไหลลงมาอย่างไม่หยุดหย่อน เป็นน้ำตาแห่งความแค้น เธอจ้องมองมาที่เขา ราวกับกำลังมองทะลุผ่านตัวเขา ไปยังฆาตกรที่เคยทำร้ายเธอในห้องนี้ โตคลานถอยหลังไปจนติดประตู พยายามจะหาทางเปิดประตูห้องให้ได้ เพื่อหนีออกไปจากนรกนี้ ทันใดนั้น เขาก็ได้ยินเสียงผู้ชายหัวเราะเยาะอย่างบ้าคลั่ง ดังขึ้นมาจากผนังด้านหนึ่งของห้อง เสียงหัวเราะนั้นไม่ใช่เสียงหัวเราะของผี แต่เป็นเสียงของมนุษย์ที่เต็มไปด้วยความชั่วร้าย โตรู้สึกเหมือนตัวเองได้เข้ามาอยู่ในเหตุการณ์ฆาตกรรมในคืนนั้นอีกครั้ง ร่างของผีสาวชุดแดง ค่อยๆลอยขึ้นจากเตียงอย่างช้าๆ แล้วพุ่งตรงมาที่เขาด้วยความเร็วที่น่ากลัว โตกรีดร้องออกมาอย่างสุดเสียง แล้วใช้พลังสุดท้ายที่เหลืออยู่ กระแทกประตูอย่างแรงอีกครั้ง โครม ประตูเปิดออกอย่างกระทันหัน แรงกระแทกทำให้โตล้มกลิ้งออกไปนอกห้อง เขาไม่รอช้า รีบลุกขึ้น แล้ววิ่งไปตามทางเดินมืดๆอย่างไม่คิดชีวิต ไม่สนใจความเจ็บปวดใดๆ โตวิ่งลงบันไดไปอย่างรวดเร็ว แล้วพุ่งตรงไปยังแผนกต้อนรับที่อยู่ด้านล่าง พนักงานต้อนรับที่อยู่ตรงนั้น ตกใจเมื่อเห็นสภาพของโตที่เต็มไปด้วยเหงื่อและฝุ่นผง โตส่งกุญแจห้องคืนให้พนักงาน แล้วบอกว่า ผมขอเช็คเอาท์เดี๋ยวนี้ ด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ พนักงานต้อนรับพยักหน้ารับอย่างเข้าใจ โดยไม่ถามคำถามใด ๆ เพราะพวกเขาเข้าใจดีถึงความน่ากลัวของห้อง 204 โตวิ่งออกจากโรงแรมไปสู่ถนนด้านนอก ท่ามกลางแสงไฟนีออนที่ยังคงสว่างไสวของเมือง ความรู้สึกเย็นยะเยือกทั้งหมด หายไปทันทีที่เขาพ้นจากอาณาเขตของโรงแรมเก่าๆแห่งนั้น เขาขับรถออกไปอย่างรวดเร็ว โดยไม่คิดจะหันกลับไปมองแม้แต่วินาทีเดียว โตเล่าว่าสิ่งที่ติดอยู่ในความทรงจำของเขามากที่สุด ไม่ใช่ภาพผีสาวชุดแดง แต่เป็นเสียงหัวเราะเยาะของฆาตกรที่ดังออกมาจากผนังห้อง 204 ในคืนนั้น เขารู้สึกเหมือนวิญญาณของผีสาว ถูกจองจำไว้กับเสียงหัวเราะเยาะของคนที่พรากชีวิตเธอไป และห้อง 204 ก็ไม่ใช่แค่ห้องพัก แต่เป็นสถานที่ที่ความตายและความแค้นยังคงมีชีวิตอยู่ โตกลับมาดูไฟล์วิดีโอและเสียงที่บันทึกได้ แต่ก็ไม่พบภาพของผีสาวชุดแดงที่เขาเห็น มีเพียงเสียงกรีดร้องของเขาเอง และเสียงผู้หญิงที่กระซิบว่าทำไม ทำไมไม่ช่วยฉัน อย่างชัดเจน เสียงนั้นมันเป็นหลักฐานสุดท้ายที่ยืนยันว่าสิ่งที่เขาเจอในห้อง 204 เป็นของจริง ไม่ใช่จินตนาการ โตบอกว่าเขายังคงสืบสวนคดีฆาตกรรมนี้อย่างเงียบๆ เพราะเขารู้ว่าวิญญาณของเธอต้องการความยุติธรรม เขาเชื่อว่าผีสาวชุดแดงไม่ได้ต้องการทำร้ายเขา เพียงแต่เธอต้องการให้เขาเป็นคนเปิดเผยความจริง การสืบสวนของเขาพายังผู้ต้องสงสัยรายหนึ่งที่เป็นนักธุรกิจใหญ่ แต่หลักฐานยังไม่เพียงพอที่จะกล่าวหา แต่ทุกครั้งที่เขาสืบสวนใกล้ความจริง เขาก็จะได้รับสัญญาณเตือนจากวิญญาณชุดแดง โตจะฝันเห็นเธอในชุดสีแดงที่เปื้อนเลือด และเธอจะชี้ไปที่บุคคลที่เขาต้องสงสัย มันเป็นความจริงที่น่ากลัวและหลอน เพราะเขาต้องพึ่งพาข้อมูลจากวิญญาณที่ไม่สงบ เพื่อคลี่คลายคดี เขาเล่าว่าบางครั้งเขาจะรู้สึกเหมือนมีใครบางคนมานั่งข้างๆ ในขณะที่เขากำลังทำงานอยู่ ความรู้สึกนั้นจะมาพร้อมกับกลิ่นน้ำหอมฉุนๆ ที่เขาได้กลิ่นในตู้เสื้อผ้าห้อง 204 โตเชื่อว่าวิญญาณของผีสาวชุดแดงได้ติดตามเขามาเพื่อให้เขาทำภารกิจนี้ให้เสร็จสิ้น นี่คือคดีฆาตกรรมที่ไม่เคยจบสิ้น และวิญญาณของเหยื่อยังคงวนเวียนตามล่าหาความยุติธรรม โรงแรมเก่าแก่ที่ดอนเมืองยังคงเปิดให้บริการตามปกติ โดยมีห้อง 204 ที่ยังคงเป็นปริศนา โตบอกว่าเขาไม่กล้ากลับไปที่ห้องนั้นอีกแล้ว แต่เขาก็ไม่สามารถทิ้งวิญญาณของเธอไว้ได้
เขาต้องทำงานให้หนักขึ้น เพื่อตามหาหลักฐานที่จะมัดตัวฆาตกรตัวจริงที่ยังคงลอยนวลอยู่ นี่คือเรื่องราวที่แสดงให้เห็นว่า บางคดีก็ไม่ได้จบลงเมื่อเอกสารถูกปิด แต่จบลงเมื่อวิญญาณได้รับความสงบ โตเล่าถึงความรู้สึกที่เย็นยะเยือกในห้อง 204 ที่ไม่ใช่ความเย็นทางกาย แต่เป็นความเย็นที่เข้าถึงจิตใจ ความเย็นที่เกิดจากความโดดเดี่ยวของวิญญาณที่ต้องตายอย่างโดดเดี่ยวในห้องพักโรงแรมแห่งนี้ เขายังจำภาพน้ำตาที่เป็นเลือดบนใบหน้าของเธอได้ชัดเจน เป็นภาพที่หลอนและน่าเศร้าในเวลาเดียวกัน ผีสาวชุดแดงไม่ได้น่ากลัวเพราะรูปลักษณ์ แต่เพราะความเศร้าและความแค้นที่เธอส่งมาถึงเขา โตบอกว่าหลังจากเหตุการณ์นั้น เขาเริ่มรู้สึกอ่อนไหวต่อสิ่งเร้นลับมากขึ้นกว่าเดิม เขาเริ่มเห็นเงาที่วูบวาบผ่านตา และได้ยินเสียงกระซิบในขณะที่เขากำลังอยู่คนเดียว เขาไม่รู้ว่านี่คือผลข้างเคียงจากการสัมผัสกับวิญญาณ หรือเป็นเพราะวิญญาณชุดแดงยังอยู่ใกล้ๆ แต่เขาก็ต้องยอมรับว่าชีวิตของเขาถูกผูกมัดเข้ากับคดีปริศนาในห้อง 204 ไปแล้วอย่างสมบูรณ์ โตยังคงพยายามติดต่อกับครอบครัวของเหยื่อ เพื่อขอข้อมูลเพิ่มเติมที่จะช่วยในการสืบสวน แต่ครอบครัวของเธอได้ย้ายออกไปจากพื้นที่นานแล้ว ทิ้งไว้เพียงความทรงจำอันเลวร้ายนี้ สิ่งเดียวที่โตทำได้ คือการพึ่งพาข้อมูลที่วิญญาณของเธอส่งมาให้ในรูปของความฝันและนิมิต เขาเชื่อว่าผีสาวชุดแดงไม่ได้ต้องการแค่ความยุติธรรม แต่เธอต้องการให้ฆาตกรรับกรรมในโลกนี้ โตเล่าว่าเขารู้สึกเหมือนมีสายใยบางๆ เชื่อมโยงเขากับวิญญาณของหญิงสาวชุดแดงคนนี้ เป็นสายใยที่เกิดจากการสัมผัสกับความเจ็บปวด และความอาฆาตแค้นของเธออย่างใกล้ชิด เขาได้เรียนรู้ว่าความกลัวที่แท้จริงไม่ได้มาจากความมืด แต่มาจากความชั่วร้ายของมนุษย์ ความชั่วร้ายที่สามารถเปลี่ยนความรักให้กลายเป็นการฆาตกรรม และเปลี่ยนวิญญาณให้กลายเป็นผีอาฆาต โรงแรมดอนเมืองยังคงตั้งอยู่เงียบๆ ราวกับไม่เคยมีเหตุการณ์สยองขวัญเกิดขึ้นที่นั่นเลย แต่โตกับอดีตพนักงานของโรงแรมรู้ดีว่า ความจริงซ่อนอยู่หลังประตูหมายเลข 204 นั้น และตราบใดที่คดีฆาตกรรมยังไม่ได้รับการคลี่คลาย ผีสาวชุดแดงก็จะยังคงอยู่ที่นั่นตลอดไป โตยังคงเก็บเครื่องบันทึกเสียงและภาพจากคืนนั้นไว้เป็นอย่างดี เป็นหลักฐานของความจริงที่น่ากลัว เขาหวังว่าสักวันหนึ่ง เขาจะสามารถนำหลักฐานเหล่านั้นมาใช้ในการเปิดโปงฆาตกรได้
แม้ว่าหลักฐานของผีสาวชุดแดงจะไม่ได้รับการยอมรับในชั้นศาล แต่ก็เป็นหลักฐานที่โตเชื่อมั่น เพราะมันเป็นหลักฐานที่มาจากวิญญาณของเหยื่อที่ต้องการจะสื่อสารความจริงสุดท้ายก่อนจากไป โตบอกว่าเขาไม่สามารถหยุดสืบสวนคดีนี้ได้ เพราะเขารู้สึกถึงภาระที่ต้องทำเพื่อวิญญาณดวงนี้ ภาระที่ถูกส่งต่อมาด้วยความหวาดกลัว และน้ำตาแห่งความแค้นในห้อง 204 คืนนั้น เขาเล่าว่า บางครั้งเขาได้ยินเสียงกระซิบที่ห้อง 204 ดังออกมาจากเครื่องบันทึกเสียงของเขา เสียงนั้นไม่ได้เป็นภาษาคน แต่เป็นเสียงที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความทรมานที่น่ากลัว โตเชื่อว่าเสียงเหล่านั้นคือเสียงสุดท้ายของหญิงสาวชุดแดงที่ถูกบันทึกไว้ก่อนที่เธอจะสิ้นใจ และมันคือเสียงที่จะคอยตามหลอนเขาจนกว่าคดีจะได้รับการสะสางอย่างสมบูรณ์ เขาบอกว่าทุกครั้งที่เขาขับรถผ่านย่านดอนเมือง เขาก็จะอดไม่ได้ที่จะมองไปที่โรงแรมแห่งนั้น และเขาก็จะเห็นเงาของหญิงสาวชุดแดงที่หน้าต่างห้อง 204 ในความคิดของเขาอยู่เสมอ มันเป็นภาพติดตาที่เกิดจากความกลัวและความผูกพันที่เกิดขึ้นโดยไม่ตั้งใจในคืนนั้น โตยังคงทำการสืบสวนต่อไปอย่างเงียบๆ ท่ามกลางความมืดมิดของคดีที่ถูกลืมไปแล้ว แต่สำหรับเขาและวิญญาณชุดแดง คดีนี้ยังคงเป็นความจริงที่เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น นี่คือเรื่องราวของความน่ากลัวที่ถูกกักเก็บไว้ในโรงแรมดอนเมือง ห้อง 204 เรื่องราวของวิญญาณอาฆาตที่ไม่ได้ต้องการแค่ความกลัว แต่ต้องการความยุติธรรมให้กับตัวเอง โตบอกว่าเขาจะไม่มีวันลืมความรู้สึกที่ถูกดึงขาโดยสิ่งที่มองไม่เห็นในห้องนั้น เป็นความรู้สึกที่ทำให้เขารู้ว่า เขากำลังเล่นอยู่กับอำนาจที่เขาไม่สามารถควบคุมได้ และความกลัวที่แท้จริงไม่ได้อยู่ในหนังผี แต่ในความจริงที่เขาได้เผชิญหน้ามาแล้ว เขาเล่าว่าในช่วงที่เขาวิ่งหนีออกจากห้องนั้น เขาได้ยินเสียงประตูห้อง 204 ปิดลงอย่างช้าๆ เสียงนั้นเป็นเหมือนการประกาศว่าวิญญาณชุดแดงยังคงอยู่ที่นั่น และรอคอยเหยื่อรายต่อไป แต่เหยื่อที่เธอต้องการไม่ใช่แค่ใครก็ได้ แต่คือฆาตกรตัวจริงที่ต้องกลับมารับกรรม โตยังคงเก็บรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ของคดีนี้เอาไว้ในใจอย่างรอบคอบที่สุด เพราะเขาเชื่อว่าทุกรายละเอียดที่เขาเก็บมาได้ จะนำไปสู่การเปิดโปงความจริงในที่สุด และความสงบสุขของผีสาวชุดแดงก็ขึ้นอยู่กับการทำงานของเขาคนเดียว เขาบอกว่าบางครั้งเขาก็อยากจะหยุดและทิ้งคดีนี้ไป แต่เสียงกระซิบที่ข้างหูก็ห้ามเขาไว้ อย่าทิ้งฉันไว้คนเดียว เสียงนั้นแหบโหยและเต็มไปด้วยความเจ็บปวดที่เขาไม่สามารถมองข้ามได้ นี่คือการเดินทางที่ไม่สิ้นสุดของโต นักข่าวอิสระที่ผูกพันกับวิญญาณอาฆาตในห้อง 204 เป็นเรื่องราวที่ความน่ากลัวไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นจุดเริ่มต้นของการค้นหาความจริงที่ซ่อนอยู่ โตเล่าว่าเขายังคงมีความหวังว่าคดีนี้จะได้รับการคลี่คลายก่อนที่เขาจะหมดลมหายใจ และเมื่อถึงวันนั้น ผีสาวชุดแดงที่ห้อง 204 ก็จะได้รับความสงบสุขอย่างแท้จริง แต่จนกว่าจะถึงวันนั้น โรงแรมดอนเมืองก็ยังคงเป็นบ้านของวิญญาณอาฆาตตนนี้ตลอดไป โตยังจำรอยด่างสีน้ำตาลที่ขอบอ่างอาบน้ำได้ดี รอยที่เตือนเขาถึงความรุนแรงในคืนนั้น รอยนั้นคือหลักฐานทางกายภาพสุดท้ายที่เชื่อมโยงเขากับคดีฆาตกรรมปริศนาที่ยังไม่จบ และมันคือจุดที่วิญญาณของผีสาวชุดแดง เลือกที่จะปรากฏตัวเพื่อสื่อสารกับเขาในคืนนั้น โตได้เรียนรู้ว่า ความกล้าหาญไม่ได้อยู่ที่การไม่กลัวผี แต่อยู่ที่การกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความจริง ความจริงที่ว่าความชั่วร้ายของมนุษย์ มันสามารถสร้างวิญญาณที่อาฆาตและไม่สงบได้ตลอดไป นี่คือเรื่องเล่าที่เต็มไปด้วยความดิบ และน่ากลัวของคดีที่ถูกปิด แต่ไม่เคยจบสิ้น ผีสาวชุดแดงที่ห้อง 204 ยังคงรอคอยใครบางคนที่จะช่วยให้เธอได้รับความยุติธรรม และคนคนนั้นก็คือโต นักข่าวอิสระที่กล้าพอที่จะก้าวเข้าไปในความมืดมิดของโรงแรมแห่งนี้ โตบอกว่าเขารู้สึกเหมือนวิญญาณของเธอได้ฝากความแค้นและความเจ็บปวดไว้กับเขาแล้ว
และเขาจะต้องแบกรับความรู้สึกนี้ไปจนกว่าจะสามารถคลี่คลายคดีฆาตกรรมนี้ได้สำเร็จ นี่คือเรื่องราวที่ไม่ได้มีแค่ความหลอน แต่มีภารกิจที่ต้องทำเพื่อปลดปล่อยวิญญาณ โตยังคงเดินหน้าสืบสวนต่อไปอย่างเงียบๆ โดยมีวิญญาณชุดแดงคอยให้ข้อมูลอยู่ข้างๆเสมอ เขาบอกว่าเขารู้สึกเหมือนเธอคือเพื่อนร่วมงานที่มองไม่เห็นในการตามล่าหาฆาตกรตัวจริง และนี่คือเรื่องราวสุดท้ายของผีสาวชุดแดงที่ห้อง 204 ที่โตได้เล่าให้ผมฟังครับคุณผู้ฟัง เป็นเรื่องราวที่ความน่ากลัวไม่ได้อยู่ที่ผี แต่ที่ความจริงของคดีปริศนาที่ยังคงค้างคาอยู่ เขาเล่าว่าเขายังคงได้รับโทรศัพท์ที่ไม่มีใครพูดจาจากเบอร์แปลกๆ ในช่วงกลางคืนอยู่เสมอ โตเชื่อว่านั่นคือการเตือนจากวิญญาณชุดแดงว่าเขากำลังเข้าใกล้ความจริงมากขึ้นเรื่อยๆ และมันคือสัญญาณที่บอกว่าฆาตกรเริ่มรู้สึกถึงการคุกคามจากการสืบสวนของเขาแล้ว โตกล่าวว่าเขาไม่กลัวความตาย แต่เขากลัวที่จะทำให้วิญญาณชุดแดงต้องผิดหวัง เพราะเขาคือโอกาสสุดท้ายที่เธอจะได้คลี่คลายความจริง และปลดปล่อยตัวเองจากการจองจำ นี่คือความน่ากลัวที่แท้จริงของโรงแรมดอนเมือง ที่ซ่อนความตายและวิญญาณอาฆาตเอาไว้ และมันคือบทเรียนที่สอนให้โตและทุกคนรู้ว่า
บางสิ่งก็ไม่ควรเข้าไปยุ่งเกี่ยวด้วย แต่เมื่อก้าวเข้าไปแล้ว ก็ไม่มีทางที่จะถอยหลังกลับได้อีกแล้วอย่างสมบูรณ์ โตยังคงหวังว่าสักวันหนึ่ง เขาจะสามารถเขียนบทความสุดท้ายที่จะปิดคดีนี้ได้ เป็นบทความที่จะนำความยุติธรรมมาสู่ผีสาวชุดแดง และปลดปล่อยเธอจากห้อง 204 อีกต่อไป แต่จนกว่าจะถึงวันนั้น ความหวาดระแวงและความกลัวก็จะยังคงอยู่กับโตและโรงแรมแห่งนี้ เขาบอกว่าทุกครั้งที่นึกถึงเรื่องนี้ เขาก็จะรู้สึกถึงความเย็นที่แผ่ออกมาจากเตียงนอนในห้องนั้น ความเย็นที่มาจากวิญญาณที่ไม่เคยได้หลับอย่างสงบมานานหลายสิบปี นี่คือเรื่องราวที่ความสยองขวัญได้กลายเป็นแรงผลักดันในการค้นหาความจริง และมันคือชะตากรรมที่โต้ต้องยอมรับหลังจากคืนที่เขาตัดสินใจเปิดประตูห้อง 204 โตเล่าว่าเขารู้สึกเหมือนมีภาระที่ต้องแบกรับความทุกข์ทรมานของวิญญาณชุดแดงเอาไว้ และความทุกข์ทรมานนั้นจะยังคงอยู่กับเขาจนกว่าฆาตกรจะได้รับโทษทัน นี่คือเรื่องจริงของผีสาวชุดแดงที่ห้อง 204 คดีปริศนาโรงแรมดอนเมือง กรุงเทพมหานคร เรื่องราวที่ถูกบันทึกไว้ด้วยความกลัว และถูกส่งต่อมาด้วยความอาฆาตแค้นที่ไม่สงบ โตบอกว่าเขาจะไม่มีวันลืมเสียงกระซิบที่ข้างหูของเขาในคืนนั้น ทำไม ทำไมไม่ช่วยฉัน เสียงที่ยังคงก้องอยู่ในความทรงจำของเขาตลอดไป และเสียงนั้นจะคอยกระตุ้นให้เขาทำภารกิจนี้ให้สำเร็จเพื่อปลดปล่อยเธออย่างแท้จริง นี่คือความจริงที่น่ากลัวที่อยู่ใกล้ตัวคุณ บนถนนสายหลักของเมืองหลวงแห่งนี้ ความจริงที่ว่าวิญญาณที่ถูกฆาตกรรมยังคงวนเวียนตามล่าหาความยุติธรรมอยู่เสมอ โตยังคงหวังว่าจะมีใครบางคนกล้าพอที่จะให้ข้อมูลกับเขาเพื่อปิดคดีนี้ เพื่อให้ผีสาวชุดแดงได้รับความสงบสุข และไม่ต้องจองจำอยู่ในห้อง 204 อีกต่อไป นี่คือบทสรุปของเรื่องเล่าที่ดิบและน่ากลัวที่สุดเรื่องหนึ่งที่ผมเคยได้ยินมา เรื่องราวที่ไม่ได้มีแค่ผี แต่มีฆาตกรที่ยังลอยนวลอยู่ท่ามกลางพวกเราทุกคน โตเล่าว่าสิ่งที่เขาเจอในคืนนั้น มันเปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาลอย่างสมบูรณ์ และมันคือการเดินทางที่ไม่มีวันจบสิ้น ในการตามล่าหาความจริงให้กับวิญญาณชุดแดง เขาบอกว่าความยุติธรรมของเธอจะต้องได้รับการตอบแทน ไม่ว่าต้องแลกด้วยอะไรก็ตาม นี่คือเรื่องจริงจากปากของโต นักข่าวที่ได้เผชิญหน้ากับความอาฆาตในห้อง 204 เรื่องราวที่ความตายไม่ได้เป็นจุดจบ แต่เป็นจุดเริ่มต้นของความหลอนที่แท้จริง และวิญญาณชุดแดงยังรอคอยผู้มาเยือนคนต่อไปที่ห้องนี้ครับคุณผู้ฟัง ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนถึงตอนนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตาม แชร์ หรือฝากรีวิวเล็กๆ ให้กำลังใจกันด้วย เจอกันใหม่ตอนหน้ากับเรื่องเล่าหลอนจากทางบ้านครับ